สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบักเสื้อผ้ามือสองค่ะแอลค่ะ
นางค่ะ
ค่ะวันนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดเสื้อแฟชั่นผู้หญิงรวมผ้านะคะ เป็นงาน ยู เอส เอ ล็อต ไอ ที นะคะ เป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา ห้าพัน บาทค่ะลูกค้าจ๋าน้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะ
ค่ะ
สองร้อยห้าสิบถึงสองร้อยแปดสิบ ชิ้นนะคะ
ค่ะ
ตกต้นทุนต่อชิ้นประมาณการคร่าวๆค่ะลูกค้าจ๋าประมาณการนะคะ สิบเจ็ดบาท
ค่ะ
สิบแปด บาทนะคะ
แม่นแล้วค่ะ ลูกค้าจ๋า
ไม่เคยมีรีวิว
ค่ะ
ไม่เคยเห็นของ
ค่ะ
เห็นของพร้อมๆกัน
ค่ะ
เราจะไปพร้อมๆกันลูกค้าเออคนละเรื่องคนละเรื่อง
เอ้ ยคนละเรื่อง
อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตรอลูกค้านิดหนึ่ง
เอากี่ท่านดีคะ
อ่ะเราขออนุญาตรอลูกค้านิดหนึ่งเราขอสิบเจ็ดท่านก็พอ
ค่ะ สิบเจ็ดท่านเหรอคะ
สิบเจ็ดท่านนะคะลูกค้าค่ะสิบเจ็ดท่านลูกค้าจ๋า
นอนรอก่อน ค่ะ
วันจันทร์ที่สดใสวันจันทร์วันมหาเฮงวันจันทร์วันม่หารวยใครจะรวยใครจะรวยแอลนะสิแอลนะสิอุ้ยแต่ละคนมีแต่คนอยากรวยๆอ่ะขออนุญาตรอลูกค้านะลูกค้าค่ะเราขอเก้าท่านก็ได้ขอบพระคุณลูกค้าที่เข้ามาแล้วไม่ออกไปนะลูกค้าจ๋าค่ะ
อา ฉันน่ะสิฉันน่ะสิเอ้ ย ค่ะ ลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋า
ค่ะอุ้ยก็สูงแท้
เอา
เก้าค่ะ
อ่ะเก้าท่าน
โอ้เก้าท่านแล้วไปค่ะพี่แอลค่ะ
อ่ะลูกค้าจ๋าตอนนี้เรามีโปรโมชั่นโปรมาเร็วโปรมาแรงแรงกว่านี้ไม่มีอีกแล้วโปรโมชั่นแห่งเดือนมีนาคมลูกค้าจ๋าหมวดนี้ปกติราคา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ห้าพัน บาทเราไม่ขาย
ค่ะ
สี่พัน เราไม่ขายกระสอบนี้เราขายในราคา
ค่ะ
สามพันห้าร้อย บาท สามพันห้าร้อย บาทโอ้ยเจ็บคอเหรอเด้อสามพันห้าร้อย
โอ้ย
บาทจากต้นทุนชิ้นหนึ่งสิบเจ็ด บาทแล้วเหลือค่ะ
สิบสองบาทค่ะ ลูกค้าจ๋า
สิบสอง บาทยั่วๆค่ะ
ค่ะป๊าดลูกค้าจ๋า ลูกค้าจ๋า รีวิวเห็นของพร้อมกันเลยลูกค้าจ๋ามีรีวิวครั้งแรก
ค่ะ
เห็นของพร้อมกันเลย
พร้อมกันค่ะ
และก็มีโปรโมชั่นด้วยสำหรับสมาชิกบัคลูกค้าจ๋า
ค่ะ
ห้าพัน ไม่ต้องจ่ายเด้
ไม่ค่ะ
อลูกค้าจ๋าจ่ายเพียง สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นจ้า
ใช่ค่ะเอาง่ายๆค่ะนะคะกระสอบนี้เกรด
ค่ะ
เอ ในราคาค่ะ
ค่ะ สามพันห้าร้อย บาทจ้า
สำหรับสมาชิกบักนะลูกค้าจ๋าสำหรับสมาชิกบักป้าต้นทุนเท่าไหร่ก่อนค่ะ
ค่ะ ค่ะ สิบสองบาท
ป้า
ลูกค้าจ๋า
สิบสอง บาทลูกค้าจ๋า
ใช่แล้วค่ะ
ต้นทุนสิบสอง บาทเราว่าคุ้มเอาง่ายๆกระสอบนี้ในราคา
ค่ะ ค่ะ สามพันห้าร้อย บาทจ้า
ป้า
ลูกค้าจ๋า อุ๊ยสวย
สามพันห้าร้อย บาท
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าอย่ารอช้าสินค้ามีจำนวนจำกัดนะลูกค้าจ๋าเหลือไม่เยอะแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าโปรโมชั่นโปรแบบว่าร้อนแรงมาก
ค่ะ
วันนี้วันที่หนึ่งนะลูกค้าจ๋าสามารถซื้อได้เลยนะคะลูกค้าคะสามารถซื้อได้เลยไม่จำนวนจำกัดนะลูกค้าบางท่านอาจจะเอาสองลูกสามลูกก็ได้
ค่ะ ค่ะ ก็ได
นะลูก้ค้าคะซื้อแบบว่าให้เต็มพิกัดไปเลยแต่สินค้ามีจำนวนจำกัดนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋า ลูกค้าจ๋า
ตัดของกันเยอะตัดของกันเยอะ
อ่ะ ลูกค้าจ๋ สวัสดีช่วงเช้าของวันนี้
ค่ะ
วันนี้วันดีวันนี้วันที่หนึ่งเริ่มต้นเดือนใหม่
ค่ะ
สดใสกว่าเดิมลูกค้าจ๋าวันนี้วันที่หนึ่งวันมหาเฮงวันมหารวย
ใช่ค่ะ
ลูกค้าจ๋าป๊าด
สวยอ่ะ
สวยอีหลีลูกค้าจ๋า
อ่ะเป็นรวมรวมผ้าแขนสั้นมีมา
ค่ะอุ้ยพี่แอ ล
แขนยาวมีมาแขนกุดมีมา
ค่ะ ค่ะ
เรื่องไซส์ค่ะ
คละไซส์ค่ะ มีคละไซส์มาเลยลูกค้าจ๋าไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L มีมาลูกค้าจ๋าแต่หนูว่าไม่ไซส์ไม่ใหญ่นะ
ใช่ค่ะ สวยอ่ะพอดีพองามนะ
แมนค่ะ
งานเมกาก็จริงส่วนมากประมาณไซส์ L นะลูกค้าจ๋าประมาณไซส์
ค่ะอุ๊ยคืองามแท้
M อุ้ยน่ารักอ่ะ
เอาลูกค้า
เอาง่ายๆคะไซส์
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L ส่วนมากเท่าที่เราลื้อก็จะประมาณไซส์
แมนค่ะ
M นะคะลูกค้าคะไซส์บ้านเราทั่วๆไปนะคะ
ค่ะ ใช
ไม่ได้เล็กมากไม่ได้ใหญ่มากนะคะลูกค้าคะเกรดค่ะ
่ค่ะ ค่ะ เกรด A ค่ะ
ป๊าดเกรด A ค่ะลูกค้าจ๋า รับเลยนะ อ่ะเกรด A นะคะลูกค้าจ๋าเกรด
ค่ะ
A นะคะอาจมีเปอร์เซ็นต์เสียหายเปื้อนดำชำรุดอาจมีบ้าง
ค่ะ
ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะคะ
พี่แอ
ตามเกณฑ์ของทางบริษัทบัคนะคะ
ล ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าป๊าด
สวยอ่ะ
สแมงรัสสแวมแปมเท
อุ้ยอุ้ยสวยสวยมาก
ลูกค้า
อ่ะสวยมากป้าย
เอาลูกค้า
ป้ายค่ะ ป้ายห้อยมือหนึ่งมาอ่ะมือหนึ่งมีมาต้นทุนค่ะ
ค่ะ ค่ะ สิบสองบาทค่ะ
ป้าสิบสองบาท
ลูกค้าจ๋าสิบสองบาท ลูกค้าจ๋าราคา ห้าพัน บาทเราว่าคุ้มแล้ว
ค่ะ
แต่สมาชิกบัคของเรารับไปเลยค่ะ ลูกค้าจ๋า สามพันห้าร้อย บาท ลูกค้าจ๋า สิบเจ็ด บาทเราว่าคุ้มแล้ว ลูกค้าจ๋าสมาชิกรับไปเลยต้นทุน สิบสอง บาทจ้า
ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าสำหรับสมาชิกต้นทุนเหลือ
ค่ะ
สิบสอง บาท
ค่ะ
สิบสอง บาท สิบสอง บาท อุ้ยอุ้ยตัวนี้สวยมาก
ค่ะ สวย
อันนี้เป็นของ follower นะ
ค่ะ
อ่ะตัวนี้ที่หยิบขึ้นมาเป็นของ follower ยี่สิบเอ็ด นะคะลูกค้าค่ะสวย
ค่ะ อ่าจักของอีหยัง
สวยมาก แบรนด์
อนิเมะ
แบรนด์เยอะนะ
ไปเที่ยวทะเลกันไหม
แบรนด์เยอะนะ
ป้าดลูกค้าเป็นรวมเนื้อผ้ามาเลยนะคะ ลูกค้าจ๋าผ้าซิวผ้าชีฟองผ้าฝ้ายผ้าคอตตอนผ้าสแปนเด็กนะคะ ลูกค้าจ๋ามีคละเคล้ากันมา
ใช่ค่ะ
แขนสั้นมีมาค่ะแขนยาวมีมาค่ะลูกค้าจ๋าซ้ายเดี่ยวมีมานะคะเสื้อกล้ามมีมานะคะ
ค่ะ มีค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นแฟชั่นคละแบบจริงๆ ลูกค้าจ๋าสวยมาก ลูกค้าจ๋าป๊า
สวย
ด
อ่ะ อันนี้เป็นของอะไรเอ่ยวิซาร่า
ของอะไรคะ
วิซาร่ามือหนึ่ง
อุ้ย
วิซาร่า ลูกค้าจ๋าซาร่ามือหนึ่งอ่ะอย่ารอช้า
ค่ะ ค่ะ
ลูกค้าท่านไหนที่เป็นสมาชิกบัคและโอนยอด
ค่ะ
สามพันห้าร้อย บาทพอ
ค่ะ
ลดไปเลยต่อกระสอบลูกค้าจ๋า หนึ่งพันห้าร้อย บาท
ค่ะ
คุณภาพเกรด เอ โปรแบบนี้เราคืนกำไรให้ลูกค้าที่เป็นสมาชิกบัคนะคะลูกค้าจ๋าแต่ว่าแจ้งนิดนึงนะ
ค่ะ แมนค่ะ
ลูกค้าบางกลุ่มบางท่านบอกว่าวันวันที่สิ้นสิ้นเดือน
ค่ะ
ก่อนจะสิ้นเดือนค่อยซื้อก็ได้ ไม่ใช่นะ ลูกค้าจ๋าโปรโมชั่นบางรายการหมดแล้วก็มีนะค่ะ
ค่ะ ใช ค่ะลูกค้าจ๋าเป็นโปรของเดือนมีนาก็จริง ลูกค้าจ๋าสินค้าบางรายการลูกค้าเล่นอยู่แล้วเขาซื้อเก็บซื้อตุนไว้ลูกค้าจ๋าอย่างเช่นตัวนี้ถ้าลูกค้าท่านใดที่เล่นอยู่แล้ว
ค่ะ
ลูกค้าจ๋า สามพันห้าร้อย บาทซื้อเก็บซื้อตุนได้เลย
ใช่บานาน่าค่ะ
ลูกค้าจ๋าสินค้ามีจำนวนจำกัดสินค้ามีบ่หลายเด้อลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะแต่ว่าแบรนด์เยอะเยอะนะแบรนด์เยอะเยอะ
สวยอ่ะ
สมาชิกรักนะคะ ซื้อสินค้าครบ สองหมื่น บาทภายในเดือนนะคะลูกค้าค่ะ
มัสซิโม
รับส่วนลด หนึ่งพัน บาท พร้อมรับสิทธิ์เป็นสมาชิกบัคฟรีทันทีเลยนะจ๊ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋า
แล้วก็ไม่มีวันหมดอายุนะลูกค้าจ๋าเป็นแล้วเป็นเลยนะคะสำหรับสมาชิกกับทางบริษัทบัคนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋า
ป้าแบรนด์หลายหลายยี่ห้อหลายหลาย
สวยมากลูกค้าจ๋า
แต่ว่าเราไม่ได้หยิบให้ดูทุกตัวนะลูกค้าจ๋าเราก็จะไปเร็วๆนิดนึงแต่ว่าแบรนด์เยอะมากอุ้ยสวยชอบตรงที่หลากหลายแขนกุดสายเดียวแขนยาวแขนสั้นมีมาหมดลูกค้าจ๋าหลากหลายอะกระสอบนี้หลากหลายมาก
ค่ะ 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 ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋า
แต่ว่าจำนวนชิ้นน่าจะได้เยอะนะจำนวนชิ้นน่าจะได้เยอะเลยนะคะลูกค้าค่ะเพราะว่าเขาเป็นรวมผ้า
ค่ะ เอา
แล้วก็คุณภาพเกรดเอวิซาร่า
ซาร่าป้ายห้อยค่ะ
ซาร่ามือหนึ่งค่ะซาร่ามือหนึ่งก็มีมา
ป้า
อุ้ยสวยอะ
ลูกค้าจ๋าสะอ่อนสะอ่อนเฮียง
อุ้ยอันนี้เป็นของอะไรเนี่ย
ของอะไรคะ
follower น
twenty-one two three
ี่ สวยอะสวยสวยยั่วๆสวยสวยยั่วๆ
ป้าลูกค้าจ๋าอะ ลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าสมาชิกบัค ซี เอฟ ได้เลยเด้อกระสอบนี้ สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นลูกค้าจ๋า
ใช่ ค่ะ
สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นสำหรับสมาชิกบัคของเรา
สินค้าคะไซส์นะคะ S M L นะคะ
เอา
ส่วนใหญ่อยู่ประมาณไซส์ M นะจ๊ะลูกค้าค่ะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าส่วน
ค่ะ
หลักใหญ่ๆจะอยู่ในประมาณของไซส์ M นะคะลูกค้าคะถามว่า
ค่ะ
M อ่ะแต่ว่าอาจจะมี L อันนี้ก็ถือว่า
สวย
L เราได้ลูกค้าจ๋า
ค่ะ
อ่ะมี L มาบ้างเล็กน้อยนะลูกค้าจ๋าเน้นย้ำนะเล็กน้อยแต่ก็แล้วแต่กระสอบ
ค่ะ
คือเรื่องไซส์เราไม่ได้การันตีนะคะลูกค้าจ๋าว่า
ค่ะ
L กี่ตัว S กี่ตัว M กี่ตัวอุ้ยทำไม
ค่ะ
L เยอะจังทำไม M เยอะจังไม่ได้การันตีลูกค้าจ๋าเพราะว่าหมวดนี้เขาเน้นเป็นรวมผ้า
สวย อ่า ใช
นะคะลูกค้าจ๋าเป็นรวมๆมาเลยนะคะลูกค้าคะคัดสรรคุณภาพเกรด
่ค่ะ ค่ะ
A
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าราคา ห้าพัน บาทสำหรับสมาชิกลดเหลือ
มีลูกค้า
สามพันห้าร้อยบาท
F กระสอบรีวิวนะคะ คุณยี่หวานะคะ อ่านผิดขออภัยด้วยนะจ๊ะ รับเป็นกระสอบรีวิวนะจ๊ะ
อ่าคุณยี่หวาตบมือ
รบกวนลูกค้า inbox ด้วยนะจ๊ะลูกค้าค่ะ
อ่าต้องขอบพระคุณของคุณยี่หวาอีกรอบตบมือจ้า
ค่ะ
อ่า
ใช่แล้วค่ะคุณพี่ยี่หวาค่ะสุดคุ้มมากนะคะลูกค้าจ๋า
คุ้มมากค่ะลูกค้าจ๋าป้า ดู แต่ว่าแบรนด์หลายหลายเด้อค่ะบ่ได้ให้ดูนะ
อ่ะ ทั้งสวยทั้งแบรนด์ยี่ห้อป้า
ใช่ค่ะกระดานหน้าเลยค่ะนางป้าสีค่ะป้า
สี ลูกค้าจ๋างามอีหลีเด้อลูกค้าจ๋า
สีค่ะ
ป้าจังแมนวานรถสแวมแปมอีหลีเด้อค่ะ
สีค่ะ สีอ่ะ แต่พี่ชอบชอบอันนี้ของมอสซิโมพี่ชอบสายเดียวมันเหมาะกับบ้านเราช่วงนี้แต่ว่าถ้าเป็นแขนยาวก็ใส่ได้นะมันไม่ได้แบบว่าเนื้อผ้าหนาเทอะทะนะคะลูกค้าค่ะจะเป็นเนื้อผ้าอะไรก็ใส่ง่าย
จังยังไงคะ อ่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จะเป็นเนื้อผ้าอะไรคนขายก็ขายได้นะคะสำหรับหมวดนี้นะลูกค้าจ๋าอันนี้เราประมาณการนะคะ
ค่ะ ป้าดลายฮาวงฮาวายลายดงลายดอกนะคะ
มาหมดค่ะ อ่ะโอเคนะคะลูกค้าขายทวนรายการนะคะหมวดนี้เป็นเสื้อแฟชั่นรวมผู้หญิงนะคะเป็นรวมผ้าก็ว่าได้นะคะเป็นงาน ยู เอส เอ ล็อต ไอ ที นะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา ห้าพัน บาทนะคะน้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะลูกค้าจ๋า สองร้อยห้าสิบถึงสองร้อยแปดสิบ ชิ้นนะคะตกต้นทุนต่อชิ้นประมาณการคร่าวๆนะคะลูกค้าจ๋าประมาณการนะคะ สิบเจ็ด บาทนะคะ อ่ะตอนนี้ลูกค้าจ๋าเรามีโปรโมชั่นโปรร้อนแรงมากนะลูกค้าคะโปรคืนกำไรให้ลูกค้าที่เป็นสมาชิกบัคนะคะจากปกติราคา ห้าพัน บาทเราไม่ขายลดไปเลยลูกค้าจ๋า หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อกระสอบลดเหลือ สามพันห้าร้อย บาทนะคะจากต้นทุนชิ้นหนึ่งสิบเจ็ด บาทลดเหลือ สิบสอง บาทเยอะๆค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อเข้าหาบักได้เลยนะคะ ช่องทางในการติดต่อนะคะ มี ไลน์ Facebook หน้าเว็บไซต์โทรสอบถาม หรือว่าจะเข้ามาที่หน้างานนะคะ แล้วก็ช่องทาง YouTube ค่ะ ฝากติดตามอีกหนึ่งช่องทางเป็นช่องทาง Instagram ค่ะสำหรับหมวดนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ